สวัสดีค่ะ ชื่อกสินาถโพทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่หญิงค่ะ พี่หญิงเป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เรียนจบปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี แล้วก็สอบบรรจุเข้ารับราชการครูได้ 21 ปี แล้วก็ลาออก มาทำธุรกิจกับบริษัทคังเซ็นเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนล 25 ปีนะคะ ก็ประสบความสำเร็จ ได้เงินเข้าบัญชีมา 80 กว่าล้านบาท แล้วก็ได้เที่ยวเมืองนอก 40 กว่าครั้ง วันนี้พี่หญิงอายุ 65 ปีแล้วค่ะ มีชีวิตที่สุขสบายดีทุกอย่าง แต่ทำไมยังมาสมัครทำธุรกิจกับบริษัท givemore เพราะว่าพี่หญิงรวยแล้ว แต่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนใกล้ตัวอีกจำนวนมาก ที่เขายังลำบากยังต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น พี่หญิงก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจ givemore เพื่อจะได้นำพาเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจด้วยนะคะ แล้วทำไมต้องเลือก givemore เพราะว่าบริษัท givemore มี 4D ค่ะ ดีที่ 1 นะคะ ก็คือบริษัทดี บริษัทดีดูตรงไหนคะ ดูที่เจ้าของบริษัทนะคะ เจ้าของบริษัท givemore ก็คือดร.ณัฐพัฒน์ อัมพันยุทธ ท่านเป็นประธานบริษัทคังเซ็นเคนโกอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ ดิฉันทำธุรกิจกับท่านมา 25 ปี ประทับใจรู้สึกว่าทำงานกับท่านแล้วอบอุ่น เพราะท่านดูแลสมาชิกดีเหมือนคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นนักเรียนนอก มีความรู้ มีทรัพย์สินเกิน 5,000 ล้านบาท แล้วมีจิตใจดีนะคะ ข้อ 2 ก็คือสินค้าดีค่ะ บริษัท givemore นะคะ มีสินค้าหลากหลาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันชอบตรงที่ว่าให้ชาวบ้านเอาสินค้ามาฝาก givemore ขายนะ ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญค่ะ ดีที่ 3 ก็คือแผนการตลาดดี ใจลึกลึกทุกชั้นเลยค่ะนะ ใจเยอะมากนะ แล้วก็เป็นแผนการตลาดที่มีความยุติธรรมนะคะ สามารถแซงกันได้ แล้วจ่ายเงินเดือนละ 2 ครั้งค่ะนะ ดีที่ 4 ก็คือการฝึกอบรมดีนะคะ ทุกวันเลยค่ะ 1 ทุ่มท่านสามารถเข้ามาฟังนะคะ ความรู้เกี่ยวกับ บริษัท givemore ได้ 1 ทุ่มนะคะ ทุกวันเลยค่ะ ไม่เว้นสักวันเดียวนะคะ แล้วก็เมื่อมีครบ 4D ตัดสินใจเข้าร่วมธุรกิจได้เลยค่ะนะ ก็สำหรับคนที่ลังเลใจตอนนี้นะคะโควิดระบาดหนักมากไปไหนก็ไม่ได้ บางคนก็ตกงานอยู่กับบ้านนะคะ อย่าเครียด อย่าฆ่าตัวตายนะ มีทางออกมีทางเลือกวันนี้ ขอเชิญชวนท่านมาสมัคร givemore ฟรีค่ะ สมัครฟรีนะคะแล้วก็ givemore นี่ออนไลน์ 100% ไม่ต้องออกไปไหนเลยนะคะ มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำธุรกิจกับ givemore ได้แล้วนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่สมัครเข้ามาแล้วทำใหม่ๆ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ ท้อละอย่าท้อค่ะนะ เวลาใดที่ท่านท้อขอให้มองหน้าลูกมองหน้าหลานนะ ถ้าท่านท้อท่านไม่ทำธุรกิจลูกหลานท่านจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรล่ะคะนะ อย่าท้อมองหน้าลูกมองหน้าหลานแล้วให้กำลังใจตัวเองบอกว่าทำรุ่นเรารวยรุ่นลูกเอาวะนะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้าน ยามหลับก็ขอให้ฝันเห็นเงินหมื่น ยามตื่นขอให้ได้จับเงินแสน ถ้าแม้นมาทำ givemore ขอให้ได้จับเงินล้าน สวัสดีค่ะ